เออพี่พกเพนมาเยอะไหม
ไม่พี่ผมมีอยู่เอาไม่แบ่งผมไปพี่เปล่าอะไรพี่มาโคตร
กระเป๋า1242เอามา4 ขวดก็ได้
เนี่ยผม
เยอะจัง
ใส่อะไรไปด้วย
ผมขาด AD พี่ตอนนี้มี AD มี2
ว่าอยู่อะไรแบบตอนผมวิ่งอะไรมันปัดปาก
เอามาอีก3ก็ได้ไปทาง
โบนี่เอง
ติดโบไงติดโบ
เข้าตรงเข้าตาผมเราผมวิ่งตามหลัง
เลี้ยวแม่งปาดกูเยอะรอบที่แล้ว
เข้าได้ไงพี่ใส่แว่นตา
กูชุบอยู่ปาดกูเฉย
ผมก็ชุบอยู่แต่ผมกดลำทิ้งไว้
หมองต้องโชว์ไม้แล้วแหละที่หมองตีมาวันเนี้ย จัดไปหมอง ไม้หมองอ่ะ กับไอเนี้ย จุ๊บจุ๊บอ่ะ สองอย่างเลยหมองไม้จุ๊บจุ๊บอ่ะ หมองเงียบเลย มองไม้จุ๊บจุ๊บมอง นะโชว์ไม้หน่อยที่ตีมากับจุ๊บจุ๊บ
ยังเลยโบเพิ่งติดตีมา
แต่ได้กำลังใจมาแล้วถูกไหมได้กำลังใจมาแล้ว ถูกไหมจุ๊บจุ๊บอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลำโชว์เลยแบบนี้
พี่ถุงบวกอะไรแล้วพี่ถุง
บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งไม้ในไม้ลูกชิ้นอ่ะ
ไม้นี่ปะไม้แบบ เนี่ยเขาเรียกอะไรนะไม้แย่ไปรังมดแดงอ่ะพี่ถุงอ่ะ
ลองไม่ได้ลองแย่มาไข่มดแดง
รอบนี้เอาหิ้วเพื่อนไวๆกว่าเดิมนะเว้ยรอบเมื่อกี้ช้าไป
กดชุบไปเลย เอ้ยชนเขาก่อนเลยนะครับไม่ใช่ปะ หรือว่าจะเกียร์เท้าก่อนนะ
เอาแก๊งเอาแก๊งเยอะก่อนดีกว่า
แดงก่อน
เอาแก๊งเยอะก่อนดีกว่า
แนะนำว่าชนใหญ่ไปเลยเพราะว่ายังไงแม่งก็ไม่เล่นอยู่แล้วใหญ่อะ มันรอช้อนเราอะรอบที่แล้ว
ขาดใครอ่ะคนหนึ่ง ลาสองคน
ขาด
นั่นก็เสียมาละ
ไม่ขาดแล้วปะนั่นนะ ไม่น่าขาดหรอกพี่ขาด
แก๊งเราเคยครบ20ป่ะเนี่ย
นานๆที
เห็นแบบมีภาพแบบครบ20เนี่ย แบบ20
งานเขารัดตัวที่บอสอ่ะ
เยอะนะเยอะนะ ไอ้นี่
พอกันพี่พอกันพอกัน
ผมฟังเพลงผมร้องเพลงให้ฟังไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
อ่ะลองดิ
ไม่ใช่ไหน
ถุงเหลาทอง
ผมรู้ว่าอูซี่เขาเต็มตลอดแล้วเนี่ย รัดคนเขาอะ
ใช่เขา
แน่นแน่นแน่นจัดเลย
ไม่เท่าไรนิดเดียว
ก็ยังเห็นเขาใช้หมัดเปล่าอยู่นะบางคน
เออบางคนหมัดเปล่าเลย ฮิโรชิก็หมัดเปล่าหลายคนตอนมาเล่น
ผมอยากรู้มาเชแรงป่ะมีใครโดนมาเชป่ะตอนใส่เกาะ
แรงไหม40 กว่า
ฮะมาเชบวกหนึ่งอะนะ
ใช่มาเชเดิมๆมาแรงจัดเลยลุงโดนละ
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าบวกงี้ไม่ร้องจ้ากเลยวะ
แรงแรง
เนิร์ฟผมดิแต่มันแรงจริงอะ
มาเชแดงอะ
แต่ว่าสนับอะเฮียอยู่นะสนับอะบอกให้
ปั๊มเกาะปั๊มเกาะเอาเพียนใส่ช่องโฟกัส
อีกนาทีหนึ่งนะพี่เต็มตัวเต็มตัวนาทีหนึ่ง
มา
ชาวติ้งด้วย
เรามาซ้ายก็ได้มั้ย เดินนะเดี๋ยวมาซ้าย
เดี๋ยวยัง
พี่มันต้องรอกล่องลงอีก
นาทีนึง
รอกล่องเปิดอีก1 นาที
พาเดินนะก็เราจะเดินจากซ้ายนะไม่เดินตรงๆนะ
โอเค
เล่นไม้ค้ำให้หน่อยได้ไหมไม้มันน้อยอ่ะค้ำไม้ให้หน่อย
ชาวติ้งหน่อยพี่ชาวติ้งหน่อย
ตอนชนนะ
ไม้เล่นไปก่อนเลย
พวกไม้เล่นสักแป๊บนึงก็ได้ครับตีสักแป๊บนึงอ่ะพอแบบ
ไม้มันไม่มีเลยเนี่ยไม้เราหายไป2 อันเนี่ย
คนมีไม้เล่นไม้ไปก่อนตอนนี้ไม้ไม่มีเลย
ชาวติ้งหน่อยพี่ชาวติ้ง
ไม้กำเอาให้เล่นปะล่ะไม้กำ
ไม้ห้าไม้ห้า
ไม่เป็นไร
ไม้ห้า
เอาไม้ห้าได้ไหม เหี้ย
กล้วยไม้ยังไม้สี่ยัง
ปึ๊บกูเปิดก่อน
ยัง
สามอยู่
พยายามเล่นคู่เลยนะ
โทษ เดี๋ยวผมครบ
กด DX เลยนะพี่
รวมไปถึงตอนปิดรถชุบเลยนะ
มึงฟังมึงปั๊ม DX ด้วยนะ ปั๊มมันเด็ก
จะทำอะไรบอกเพื่อนนะพี่จะทำอะไรบอก
ป้าผมเคาะก่อนนะ
เคาะก่อนเคาะ
ผมเคาะ
ไหนพี่เคาะ
ไม่ใช่แล้ว
คานอไอควายไม่ยอมไปเขาวอกัน
โคตรมันอ่ะไอ้เหี้ย
แหม นายแหมแล้วพอตอนผมชวนไม่ไป
เขาเรียก
ตอนผมไปไม่ชวนอ่ะ
ถึงว่าเนาะเรา
peak time
skill เข้าไปเลย
ยัง
ก็คือมันหลังโกมันไม่ได้หลังโก
skill ไม่ครบแม่งโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
มา
มา
โฟกัส
เซ็ต
กดอีกกด
เดินมาเดินมา
อุ้มเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
เอาเลยมา
เก็บสเต็ป
อย่าช้าอย่าช้าข้างหลัง
ตามเพื่อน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 
ทันไหม
พี่โรตัดกลางนะพี่โรตัดกลางแล้วพี่โรตัดกลางแล้ว
ข้างหลังทัน
เก็บตัวก่อนเก็บตัวก่อนเก็บตัวก่อน
กูโดน
กูโดน
ตัดไปเลย
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
กระสุนกระสุนต่อกระสุนต่อกระสุนต่อแล้วผมต่อแล้วผมต่อกระสุน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายสองตายสองเพื่อนตายสอง
บักช่วยหลังหน่อย
พี่กล้วยมาพี่กล้วยมา
เพื่อนหน่อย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 
โอ้โห
เอาดีเยอะเยอะสวย
เฮียผมจะตายชิบหายแล้ว
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
สวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนเลี้ยวสวย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยมาเพื่อนมาเพื่อนหน่อย
ก็เล่นหน่อยเล่นหน่อย
เข้าวงเข้าวง
ทีบไปหน่อยพี่ทีบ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 
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะชุบอยู่นะเอาพวกชุบข้างในชุบข้างในชุบข้างในเล่นโซนเดียวกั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 น
เดียวกัน
โซนเดียวกัน
เขาช้อนแล้ว
เฮ้ยบอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อยโซนเดียวกันบอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อยเล่นโซนเดียวกันบอกเพื่อนหน่อย เล่นกระบอกไว้เล่นกระบอกไว้ดูหมอเป็นหลัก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 
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
อย่ากันระยะสายตาดูหมอเป็นหลักดูหมอเป็นหลักดูหมอเป็นหลัก
มีคน
ยัง
เอ้ยเพื่อนตายเห็นไหมล่ะ
ผมชุบเอง
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
เร็วตัวซ้ายตัวซ้ายซ้ายไป
ถนนแทงไปเลยพี่ถนนแทงไปเลยแทง
ตายตายตาย
ถ้าเขา
ผมชุบลำนะ
มาคนนึงมาคนนึงมาคนนึงคนนึง
ผมชุบแล้วชุบแล้วชุบเก้าสุดแล้วชุบ90แล้ว
คนนอนแล้ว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 
มาสองคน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 พอ
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
เอาไปเลยเอาไป
เล่นเลยเล่นเลยสองคนนั้นน่ะเล่นเลย
เล่นเขาแล้ว
โอเคจบ เมื่อกี้โบกับใครอะ
ปากหลามมึงชุบบ้างเว้ยอยากให้มีดทุบมึงบ้าปะเนี่ย
เมื่อกี้โบกับใครสองคนอะ ที่อยู่ขวาไอ้เหี้ย
กูว่าชุบไม่หยุดเลย
เออทิ้งเพื่อนเลยนะเว้ย
สัตว์เลย
ไม่ได้ทิ้งครับชุบเพื่อนครับ
ชุบเพื่อนเฮียอะไรมึงเล่นอยู่สองคนกูไปเข้าไปโคบมึงแล้วมึงก็ปล่อยกูทิ้งเลย
แต่ละโค้
ไหนต้นไหนลุงต้นไหน
ไอสัตว์ที่มึงเรียกกูอะไอ้เฮียตรงนู้น
ได้ก็ดีแล้ว
เลี้ยวมือชุบอ่ะเออใครหาว่าผมไม่ชุบนะผมชุบไม่หยุดนะ
ไม่รู้ว่าเคียวผมบังวะไม่เห็นผมอะ เหงาเลยอะ
มาจับกลุ่มจับกลุ่ม
เลี้ยวกับ
เสียงไม่เสียงผมหายคือผมตายจำไม่แค่นี้เอง
กลุ่มบีกลุ่มบีกลุ่มบีเฮ้ยกลุ่มซีดิเฮีย
กลุ่ม A มาตรงกลางเลยตรง airdrop เนี่ยเอาศพเพื่อนไปด้วยเพื่อนอยู่กลุ่มไหน
เมื่อกี้
เพื่อนอยู่กลุ่มไหนเอากลุ่มเพื่อนไปด้วยใครเนี่ยกลุ่มใครไอ้คนนอนอยู่เนี่ย
โบโบ
โอ้เตต้า
จำเพื่อนไม่ได้เลยวะกลุ่มใคร
ใจเย็นพี่มันอุ้มครบแล้วสองคน
กลุ่มนั้นตายสองเลยเหรอ
ไม่เอาเลยเลยกลุ่ม
โดนเพื่อนแทงครับ
ไอ้เหี้ยถุงรอดได้ไงวะ
กลุ่มไหนมาแทงกลุ่มไหนมาแทงกลุ่มผมเนี่ย
แทงทั้งกลุ่มเดี๋ยว
ผมไม่ตายด้วยเมื่อกี้ผมไม่ตาย
ครับ
ครับครับ
kyosuay ครับ kyosuay
ครับ
ครับ
แอร์ดรอปเป็นยังไงบ้างครับ
มัน
ไม่ถึงยังไงครับ
หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าของข้างในครับ
อ๋อ
อ๋อเพิ่มอีกก็ได้ครับเพิ่มอีก
เกลือครับเกลือ
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ไวเบเลยอะครับ
ใช่ครับรอบนี้ก็ศูนย์
อันนี้มาสุ่มเอาครับอันนี้มาสุ่มเอา
ขั้นต่ำอยากให้เป็น1 เม็ดได้ไหมครับ
แบบการันตี1 เม็ดไปเลย
ขั้นต่ำ1 เม็ด
ใช่ครับ
เพิ่มพวกของเล่นเพิ่มด้วยได้ไหม
ศูนย์มาหลายรอบแล้วตอนนี้
สภาครับมันเพิ่มเกาะอีกได้ไหมแบบได้เกาะเพิ่มอะไรเงี้ย
พวกของเล่นนะครับ
แล้วก็ลดเพนก็ได้ครับเพนในเนี่ยซื้อได้อะ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวสภาจะลอง
ได้
อันนี้คือจะไปไอ้นั่นเอานะครับแต่ว่าไม่ได้นั่นนะ
ไปเสนอให้ใช่ไหมครับไปเสนอ
ให้ครับไปเสนอให้ครับ
ไวเบด้วยนะครับ
ไม่อันนี้
1 เม็ดก็ยังดี
ไวเบกับพวกของเล่นนะครับ
ก็คือ1 รอบต่อ1 เม็ดถูกต้องไหมครับ
อย่างน้อยครับ
ขั้นต่ำ1 เม็ด
ขั้นต่ำอ่ะ
โอเค
ตอนนี้ขั้นต่ำมัน0 ถึง 2ไง
ไอ้อันนี้ไงหนน
ได้ครับได้
ไอ้ทองอ่ะให้แบบสุ่มเป็น copper บ้างทองบ้าง
อ๋อแล้วก็แบบสุ่มเพิ่มเป็น copper ด้วยทองอ่ะไหนๆก็มี
อ๋อไม่ต้องทำอะไรกันแล้วทีนี้เล่นแต่ดอก
ลำซ้ำ
ตอนนี้คือทองเยอะกว่า copper แล้ว
ให้มันสุ่มออกอ่ะไม่ทองก็ copper อ่ะไม่ใช่ทอง
มีแต่ทองอ่ะ
อ๋อตอนนี้
ไม่อยากให้เพิ่มก็คือไวเบกับของเล่นน่ะ
คุณเหมืองได้
นี่คือไปเลยได้ใช่ไหม
อยากให้มองมุมว่าวันหนึ่งเราไปเจอใหญ่ๆอยู่แล้วมันจะใช้ของเยอะไง
มันถึงคุ้ม
อยากให้แบบเข้าใจสัก10,000 ตัวอะไรเงี้ยนะไอ้ดอก
โต
<laughs>